สำหรับ คนที่ ไม่ได้อยู่อาศัยอยู่แถวคลองรังสิต นะครับ แล้วดู GPS แล้วดู Google Map แล้ว รถยังติดเยอะนะครับรถติดสะสมเยอะ จะไปทางอื่นนะครับ ก็ ตรงมาจากนครนายกมาบ้านนามาวิหารแดงนะครับ แล้วก็ไป หนองหมูนะครับตามคลิปเก่าๆผมได้นะครับ นะครับ เราตอนนี้ผมกำลังจะเข้าวิหารแดงนะครับ ตรงนี้ตรงยูเทิร์น มาจากเส้นลัด บ้านนาได้นะครับ เส้นลัดบ้านนาเก่งคอยได้ครับนี่ครับ ตรงมานะครับ ก็จะเจอ แยกไฟแดงนะครับแยกไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ แต่ของผม เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายให้นะครับ
ชอบระวัง
แต่
ซ้ายซ้ายลูกซ้ายลูก
จะหยุดเลยนะครับหยุดเลี้ยวซ้ายคือไปบ้านหนองหมูนะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านหนองหมูไปคลองระพีพัฒน์ ไปคลอง5นู่นนะครับตามที่ไปดู EP เก่าๆผมได้นะครับ
ชอบ
เลี้ยวซ้ายไปหนองหมูนะครับ แยกวิหารแดงตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับก็ตรงไปหนองหมูนะครับ ครับผม ดูคลิปเก่าๆได้นะครับสวัสดีครับ